กูว่าจะมานิสัยอย่างนี้นะพอไม่ได้ดั่งใจก็โวยวายโอ้ย ไป อีปูให้อีตาทำว่าหยังกับบ่ฟังว่าหยังกับลื่น ออกไป อย่ามาโมว้ายออกไป อย่า อย่ามาขึ้นเสียงนะ อย่ามาตะคอกใส่ด้วย
กราบเรียนแฟนคลับของข้าวเจ้าเด้อครับพี่น้องตอนนี้ข้าวเจ้าได้จำหน่ายอาหารหมาอาหารแมวและของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมายถ้าพี่ๆอาหารกำลังสิหมดสามารถสั่งซื้อกับข้าวเจ้าได้เด้อครับแบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือจะ add ไลน์สั่งกับข้าวเจ้าโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทักมาทางเพจก็ได้ครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับอุดหนุนมากลางได้เด้อครับ
ออกไป ไปเลย ไม่เลี้ยงแล้ว ไป ไม่เลี้ยงไม่อยากเลี้ยงแล้ว ดื้อก็ดื้อมึนก็มึนบ่หยังกับบ่ฟัง ไปอยู่วัดปุ่นไปว่าเลยยังมาเถียง อย่านะอย่ามาใกล้ไม่ต้องมาใกล้เลย ไม่ต้องมาใกล้ ไม่รักแล้ว พูดไม่ฟังไม่รัก หน้าตาน่ากลัวทำตัวน่าเกลียด หมาก็เป็นหมากลายพันธุ์เออไปเลย ไม่รัก ไป ไปอยู่วัดบุญไป ไปเลย ไป ไม่ ไม่รักไม่เลี้ยง ไม่อยากเลี้ยงแล้วเหนื่อยเปลืองอาหาร อย่ามากัดขาเออ ไป ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ทำไมไม่อยู่นิ่งๆเหมือนเพื่อนเขาบ้าง ดูสินะเขาอยู่นิ่งๆมีแต่ตัวเองอ่ะ โอ้ยอย่ากัด โอ้ยเจ็บ ไป เงียบ เงียบ อยู่เฉยๆเงียบอย่ามาเถียงคว้าตีเลยนะ ไปอยู่วัดเลย ไป ยายมาจะบอกยายแน่ทำตัวไม่น่าเออคว้าเออ อยากกัดขา เล่นก็เล่นแรง ไม่เหมือนชาวบ้านนายเขาคว้ากลัวพ่อไหมเนี่ยเลิกปากทำมาแจ๋ด้วยเออ เออเออหัวฟาด <laughs> หัวต่ำโต๊ะ
ลำคาญนี่นี่ไว้ห่วย
อย่าไป
ลำคาญมันไว้เจ้าของแล้วถ้าแตกอีหยังวุ้ย
กูก็ว่าอยู่ โอ้ยจะเป็นผัวเมียมันเอาเกียรติฟาดปากมาเนาะ
แล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมพูดให้หนูทำไม
โอ้ยกูขึ้นบนโอ้ยคือตบกูกะขวดตากูตากู
ทำไมอ่ะทำไมต้องพูดให้หนูอ่ะ
โอ้ยตบหัวกูปาดเสียวแล้วเมื่อกี้ปอบไปตายไปจะเป็นเปรตโอ้เว้าหยังให้มันบ่ได้เลย ขนาดพอมันคักๆเว้าให้มันมันยังให้พ่อกูสอดแทรกเข้ามาหน่อยๆตบหัวกูโลดเว้ย
แล้วทำไมอ่ะ แล้วไม่สวยมีปัญหาอะไรอ่ะฮะ โอ้กูไม่อยากมีปัญหาเดี๋ยวออกไปอย่ามายุ่งน้ำกู ไปอย่ามายุ่งน้ำกู โอ้ยกูเด็กกระเดวกูนี่จะมองนี่เนี่ยอย่าแล้วพี่ก็เจ้าก็เหมือนกันไม่สวยก็เหมือนกันนะ วันนี้หนูโมโหหนูหนูโกรธแล้วหนูหนูหายหมดเลยวันเนี้ย
อัญเชิญมาข้างนอกเลยครับ ถ้าจะขนาดนี้ครับ กูไปผู้แรกเลย
ไปแล้วไง
อืมอืม
ไปละกู
ลูกกวานหมูดีกว่า
เอาออกมานำเห็นหยังมานี่
ก็ไปไหนก็ไปด้วยกันไงเหลือกันแค่นี้อยากจะมาทิ้งกันอย่างนี้ก็ไม่ได้หรอก
อู้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนละกู
นี่แม่งกูเบื่อหมาตัวนี้